ปวดหัวไมเกรนกดจุดนี้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.มุก ปริญญาเอกประสบการณ์รักษาผู้ป่วยมากว่า 10 ปี วันนี้จะให้เทคนิคการกดจุดปวดหัวแก้ไมเกรนนะคะ จุดที่เราจะกดวันนี้ก็คือจุดจงจู้นะคะ วิธีการหาก็คือยกมือขึ้นมาแบบนี้เลย และจุดนี้จะอยู่ระหว่างนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะคะ ให้เราลากนิ้วจากตรงกลางเนี่ยนะคะ ไปจนสุดติดตรงไหนก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นที่อยู่ของจุดจงจู้นะคะ ให้เราคลึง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 หนักๆได้เลยเราจะรู้สึกตื้อหน่วงๆให้เราคลึงประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ใครที่ชอบปวดขมับหรือปวดด้านข้างศีรษะนะคะ หรือเป็นไมเกรนนะคะ ปวดทีละข้าง ให้กดจุดนี้ช่วยได้ค่ะ แล้วก็เทคนิคนะคะ ให้สมมุติว่าเราเป็นด้านซ้าย ให้เรากดจุดจงจู้ของขวามือค่ะแต่ถ้าเกิดใครเป็นด้านขวาก็ให้กดจุดจงจู้ของด้านซ้ายมือค่ะถ้าใครกดแล้วเป็นยังไงบ้างลองมาบอกคอมเมนต์บอกด็อกเตอร์หน่อยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็กดติดตามด็อกเตอร์ไว้ได้เลยนะคะ